Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
ตรงนี้นะคะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่บ้านของคุณคุณย่าโต๊ะนรเนตรบัญชากิจคือบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็เลยเรียกว่าบ้านคุณย่านะคะบ้านคุณย่าโต๊ะนะคะคุณย่าโต๊ะเนี่ยเป็นต้นตระกูลเศรษฐบุตรกับโชติกเสถียรสามีท่านเนี่ยเป็นต้นตระกูลเศรษฐบุตรคุณย่าเนี่ยเป็นต้นตระกูลโชติกเสถียรเราก็เลยตั้งมูลนิธิเศรษฐเสถียรก่อนนะคะพอมีมูลนิธิเศรษฐเสถียรปุ๊บเนี่ยคุณย่าก็ยกมูลนิธิให้กับกระทรวงศึกษาและมูลนิธิก็เปลี่ยนชื่อค่ะเป็นมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกเด็กอ่ะเราจะเขาจะต้องสื่อสารผ่านการใช้ภาษามือเรียนรู้ผ่านภาษามือซึ่งเป็นภาษาแม่ของเขาเป็นภาษาที่หนึ่งนะคะคนหูหนวกนี่มีภาษามือเป็นภาษาแม่คือภาษาที่หนึ่งมีภาษาไทยเป็นภาษาที่สองภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สาม
วันนี้จะมีเชิญมาทั้งหมดสี่โรงเรียนสี่โรงเรียนก็จะประกอบไปด้วยโสตทุ่งมหาเมฆ โสตนนท์แล้วก็โสตนครปฐมแล้วก็โรงเรียนเศรษฐเถียรหัวข้อที่ใช้ในการวาดก็คือความฝันอันยิ่งใหญ่อันนี้ก็เปรียบเหมือนยักษ์ด้วยมั้งคะที่ให้เด็กอ่ะคิดออกมาว่า เขา เขาจะวาดอะไรที่เขาคิดฝันให้แสดงตัวตนของเขาอะค่ะ
ปลุกยักษ์ในตัวเองก็คือปลุกยักษ์คือปลุกความสามารถของเด็กๆ
คนเราไม่ต้องเก่งทุกเรื่องแต่ว่าต้องมีเก่งสักอย่างหนึ่งให้ค้นตัวเองให้เจอทุกคนมียักษ์ในตัวก็เหมือนเด็กเด็กพิเศษเราก็มียักษ์ในตัวคือทุกคนมีความสามารถในตัวเอง
Do Good Together สัปดาห์นี้พามาดูเรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆของกลุ่มคนที่อาสาปลุกยักษ์ให้ตื่นด้วยการปลูกความรู้และพัฒนาศักยภาพของน้องๆที่มีความบกพร่องทางการได้ยินเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาจนทำให้การไร้เสียงนั้นมีพลังมหาศาลในการต่อยอดใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและภาคภูมิใจในตอนศิลปะอาสาปลุกยักษ์ให้ตื่น
ชื่อคุณครูสศิชนาดิจเจริญนะคะ อยู่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ค่ะ แล้วก็เป็นครูสอนศิลปะที่โรงเรียนนี้เลยค่ะ อันนี้งานชิ้นนี้นะคะเป็นงานที่ทำจากกระดาษค่ะกระดาษจริงๆก็เป็นกระดาษกล่องนะคะเป็นรีไซเคิลมาค่ะเราก็เห็นว่ากระดาษเนี่ยสามารถนำมาวาดภาพได้หนึ่งประหยัดและเด็กสามารถวาดภาพได้แล้วก็เอามาตัดตัดต่อผสมผสานงานนะคะเขาเรียกงานสื่อผสมก็ได้นะคะเพราะว่าใช้กระดุมพลาสติกต่างๆใช้วาดภาพแล้วเรามีการ ทำประติมากรรมเหมือนหล่อปูนค่ะแล้วก็วาดภาพลงไปในปูนด้วยค่ะโจทย์ของครูก็คือว่าเอางานที่แบบว่าเป็นเหมือนขยะรีไซเคิลนะคะมาสร้างสรรค์ผลงานค่ะเขาคิดเองค่ะเอาส้อมมาใส่เอาส้อมมาใส่เอานี่มาใส่ตัดเองทำอะไรเองหมดเลยครูปอยแค่สอนวิธีประกอบใช้กาวอันนี้นะ ทำอย่างนี้นะอันนี้มันโล่งไปเป็นไม้ไผ่โล่งไปเดี๋ยวเราหาเชือกมาให้ร่วมกันหาวัสดุอุปกรณ์ส่วนปูนนี่นะคะก็หล่อขึ้นมาแล้วก็บอกว่าปูนเป็นสีขาวนี่เราสามารถวาดภาพได้วาดเลยจินตนาการภาพวาดใส่ลงไปในปูนเลยเขาก็วาด ก็สอนวิธีการผสมสีอันนี้พื้นฐานศิลปะให้เขาไปแล้วก็ให้เขาดีไซน์ออกมาใส่ในกระดาษใส่ในกระดาษสีขาวนะคะแล้วก็ ครูก็มาดู ส่วนใหญ่ครูจะให้ออกแบบก่อนทุกครั้ง แล้วก็พอมาดูก็อ่ะโอเคหนูลองวาดไปเขาก็จะวาดวาดภาพมาค่ะวาดภาพมาครูก็ในระหว่างนั้นนะครูจะคอยอยู่ใกล้ๆกันตลอดเวลา ครูจะคอยแนะนำตลอดจะต้องสะกิดปกยักษ์ตลอดค่ะ อันนี้เป็นลูกศิษย์ศิษย์เก่าค่ะเป็นศิษย์เก่าที่ครูปอยสอนมาตั้งแต่วาดภาพตั้งแต่ป สี่ จนกระทั่งเขาโตเขาวาดเก่งมาก เป็นเป็นศิษย์ลูกศิษย์ที่เก่งมากตอนนี้อยู่มหาลัยแล้วค่ะ ก็เขาวาดอันนี้เขาวาดพี่พี่ที่เป็นจิตอาสา จิตอาสาทำโครงการจิตรกรน้อยค่ะ แล้วเสร็จแล้วพี่คนนี้เขามีใจรักเรื่องศิลปะคอยสนับสนุนศิลปะให้กับที่โรงเรียนตลอดเวลาพอพี่เขามาปุ๊บน้องน้องน้องที่วาดภาพนี้นะคะเขาก็ เอารูปพี่นั้นนะมาใส่ ค่ะ อันนี้เป็นเซรามิกค่ะ เอ่อเป็นผลงานของเด็กๆที่โรงเรียนค่ะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์กรใจกล้าส่งอาสาสมัครมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็น senior volunteer นะคะมาสอนเกี่ยวกับการทำเซรามิกค่ะสอนเด็กแล้วก็สอนครูด้วยค่ะก็อันนี้เด็กๆก็ทำนะคะมีชิ้นเดียวในโลกนะคะ
ผลงานของน้องๆมีหลากหลายรูปแบบนะครับ นั่นก็เป็นเพราะทุกคนในโรงเรียนช่วยกันหาผู้เชี่ยวชาญจากแขนงต่างๆ เข้ามาปั้นประสบการณ์ และปลูกแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ เพื่อดึงศักยภาพของพวกเขาออกมาให้มากที่สุดครับ
เด็กคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะชอบทุกเรื่อง ด้วยความที่คุณครูเรารู้จักเด็กเป็นรายคนอ่ะครูจะรู้ว่าเด็กคนนี้อ่ะหนูมาเรียนอันนี้เด็กคนนี้มาเรียนอันนี้อย่างนี้นะคะแล้วก็เด็กก็จะเป็นคนเลือกเองด้วยบางทีเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ชอบศิลปะเขาไม่ได้ชอบวาดรูปเขาชอบคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนั้นเราก็จะมี choice ให้เด็กเลือกค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องเนี่ยมาสอนหรือจิตอาสามาสอนเด็กแต่ละเรื่องซึ่งเราให้เด็กเป็นคนเลือกอย่างเรื่องศิลปะก็เหมือนกันนะคะศิลปะเนี่ยเราก็เชิญศิลปินนะคะศิลปินเลยหรือว่าเป็นนักวาดภาพการ์ตูนที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ยมาสอนเด็ก
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
สำคัญที่สุดก็คือเรื่องคิดนะให้พวกเราคิดว่า ให้ตรงกับที่ครูบอก ใครคิดฝันอะไรเขียนให้เต็มที่เลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะวาดสวยหรือไม่สวยยังไงไม่เป็นไร ขอให้เขียนเต็มกำลังของเรา ทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ที่สำคัญก็คือ คิดให้ดีคิดให้เรียกว่าตรงตามความฝันเราจริงๆ ผมเสียจากไทยรัฐนะครับก็ทุกวันนี้ก็คือเขียนการ์ตูนการเมืองอยู่ในหน้าสามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คือต้องบอกว่าน้องๆที่เขามีความบกพร่องทางร่างกายเนี่ยจะบอกว่าเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสไงเด็กปกติเขาจะมีโอกาสมากเขาสามารถจะไปนอกจากโรงเรียนแล้วเนี่ยเขายังไปเสพสื่อทางด้านอื่นเขาไปทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นได้ง่ายกว่าแต่น้องๆที่มีความบกพร่องทางร่างกายเขาจะมีข้อจำกัด ที่จะไปร่วมกิจกรรมกับคนอื่นเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นหน้าที่ของสถาบันการศึกษาหรือว่าโรงเรียนที่ต้องพยายามหาให้พวกนี้ให้มากถ้าคุณจัดแล้วคุณเรียกปั๊บผมก็จะมาช่วยเขามาทำให้เขาคือพยายามจะเน้นเขาเรื่องโครงสร้างโครงร่างความแตกต่างของตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยเป็นการสร้าง character แต่วันนี้ที่สอนก็คือมันก็อย่างที่บอกว่าเรา warm warm เป็นการซ้อมมือให้เขาขีดขีดเขียนเขียนก่อนที่เขาจะลงไปในสนามจริงในการประกวด แต่ว่าสิ่งที่สอนวันนี้ก็คือให้เห็นถึงความแตกต่างของตัวละครตัวการ์ตูน ความคิดเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นตัวตนของเด็ก เพราะทักษะเนี่ยมันฝึกฝนกันได้แต่กระบวนการคิดเนี่ยสำคัญสังเกตแล้วก็จดจำแล้วก็ฝึกฝนอันนี้อันนี้เป็นเป็นทักษะของการทำงานศิลปะเลยอันนี้ก็ทำให้เด็กสามารถจะทำงานไปได้ไกลและที่สำคัญคือจินตนาการเนี่ยมันไม่ได้บกพร่องไปด้วย จินตนาการเขาเต็มร้อย สำคัญแต่ว่า เราส่งเสริมเขา พาเขาไปให้ถูกทางเท่านั้นเองแล้วก็หาโอกาสเด็กพวกนี้ก็จะต้องมีโอกาสให้มาก โอกาสที่สังคม ที่จะให้เขาที่จะนำพาเขาเนี่ยสำคัญ แต่ว่าจำไว้ว่าถึงแม้เขาจะบกพร่องทางร่างกายแต่สติปัญญา ความคิดความอ่านสองมือสองขาเขายังเกินร้อยอยู่เขาสามารถทำได้แล้ว เราก็จะเห็นว่ามีอยู่มากมายที่ประสบความสำเร็จนะครับ กลุ่มนี้เขาจะมีเด็กหลายคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีคุณภาพสามารถทำงานประสบความสำเร็จได้
โรงเรียนเรานะคะเราเริ่ม สตีม เลยค่ะเพราะว่าผอ.เนี่ย พอพอเราเริ่มมาที่โรงเรียนเนี่ยเราพยายามวิเคราะห์ผู้เรียนของเรานะคะว่าผู้เรียนของเราเนี่ยเป็นเด็กหูหนวกซึ่งเขามี learning style คือเขาเป็น visual learner เพราะว่าหูเขาไม่ได้ยินเขาจะเรียนรู้จากการมองและเด็กเราเนี่ยมีศักยภาพในการวาดภาพเพราะว่าเขามองเขาเรียนรู้จากการเห็นเยอะมากเนี่ยเขามองหน้าเราเขาจะสามารถวาดภาพว่าอะไรคือเอกลักษณ์ของเราได้ละอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่า สเต็ม อ่ะก็ก็ดีอยู่แล้วเพราะนั่นคือโรงเรียนทุกเรียนต้องสอนเราก็เลยเพิ่มอาร์ตเข้าไปอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้เด็กมีความสุขกับการเรียนด้วยแล้วก็เป็นความสามารถพิเศษของเด็กด้วยค่ะและสเต็มเนี่ยเป็นการสอนแบบโครงงานนะคะที่ทำเสร็จแล้ว มีชิ้นงานที่สำเร็จเห็นไหมคะเด็กอาจจะต้องทำสำเร็จได้ด้วยตัวเองต้องสืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองแล้วก็มีความภาคภาคภูมิใจกับผลงานที่ตัวเองทำได้สิ่งที่เราจะสร้างให้เด็กกับสตรีมเนี่ยนะคะก็คือให้ให้วิธีการคิดให้เริ่มจากปัญหาก่อนเนี่ยค่ะมันทำให้เด็กเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะสังเกตและพยายามมองเห็นปัญหาและตั้งตั้งคำถามสิ่งที่เราต้องสอนให้เด็กก็คือต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นนะว่าทำไมเป็นแบบนี้และอะไรล่ะที่จะมาแก้ปัญหาได้เห็นไหมคะเพราะนั้นสตรีมน่ะก็จะเริ่มจากต้นของปัญหาแล้วก็เด็กจะต้องสืบค้นหาข้อมูลแล้วก็ลงมือทำสิ่งสำคัญคือต้องลงมือทำแล้วก็ทำแล้วทำซ้ำอยู่นั่นแหละเพื่อให้งานน่ะสำเร็จออกมาคำว่าสำเร็จเนี่ยบางคนอาจจะสำเร็จแล้วดูดีมากแต่บางคนอาจจะสำเร็จแล้วทำเสร็จเนี่ยค่ะเพราะมันอยู่ที่ศักยภาพแต่ละคนนั่นก็คือเราจะต้องถามเด็กเพราะฉะนั้นพอเด็กทำเสร็จปุ๊บเด็กต้องนำเสนอผลงานว่าความสำเร็จแต่ละคนบางคนนี้อาจจะทำมาแล้วผลงานสวยมากแต่เพราะว่าอะไรเพราะทรัพยากรที่บ้านเยอะมากคุณพ่อคุณแม่ช่วยแต่อีกคนนึงทรัพยากรในบ้านแทบจะไม่มีเลยเอาของที่คุณครูส่งไปให้เท่านั้นแล้วก็ประดิษฐ์เพิ่มเติมเนี่ยเด็กคนนี้ก็อาจจะสำเร็จมากกว่าเพราะคำว่าความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่แน่นอนทุกคน success only นะคะ
สมมุตินะ <laughs> น้ำท่วมโรงเรียนอย่างนี้ น้ำท่วมโรงเรียนเด็กๆกลับบ้านไม่ได้แล้ว เขาตัดไฟ สามวันถัดไปอะไรก็หมดแบตหมดทุกอย่างออกไปไม่ได้น้ำท่วมสูง นักเรียนประจำเนี่ยอยู่ในโรงเรียนนักเรียนที่อยู่บ้านก็ท่วมอยู่โรงเรียนไม่มีไฟฟ้าใช้เลยแล้วจะทำยังไง ที่ครูบอกถ้า อยู่บ้าน น้ำท่วมกลางคืน ร้องเรียกบอกคนไม่ได้อย่างน้อยๆให้สร้างให้มันมีกระแสไฟฟ้าขึ้นมา อาจจะชูอะไรต่างๆให้คนเขาเห็นว่าอ๋อมีคนอยู่ คำถามนี้นะครับก็จะไปจุดประเด็นความคิดเขาว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้สมมุติตัวเอง อ่าก็จะ ไม่ลองคิดดูว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาผมก็จะเชื่อมโยงไปอ่ากระแสไฟฟ้ามันสามารถสร้างแบบนี้ได้จนเขาต่อยอดไปว่าอ๋ออาจจะสร้างนวัตกรรมอย่างเช่นอ่าเป็นไฟฉายเป็นอะไรที่เขาคิดขึ้นมาในความคิดของเขา อ่าแบตเตอรี่ไม่มีถ่านไฟฉายไม่มีจะสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ยังไงให้รู้กระบวนการเกิดไฟฟ้านะครับ
หนึ่งต้องสังเกตต้องเรียนรู้ว่าอะไรคืออะไร เพราะว่าเราจะพอวาดเสร็จแล้วเราจะให้วาดแต่ละอุปกรณ์ที่สำคัญ ที่สำคัญว่าเราจะใช้อะไรเพื่อไปประกอบเป็นชิ้นงานนี้พอพอเขาได้ปฏิบัติเนี่ยความจำความรู้ที่เขาได้รับเนี่ยมันจะจำได้มากกว่า มันจะเข้าใจได้มากกว่าการที่ฟังครูแล้วอ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยค่ะเมื่อเขาลงมือปฏิบัติเด็กพวกนี้ต้องลงมือปฏิบัติจริงๆค่ะเราสอนผนวกไปผสมผสานกันไปให้เด็กสามารถอยู่ได้ในศตวรรษนี้คือทุกอย่างเขาเหมือนคนปกติค่ะแต่เราเราส่งเสริมให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ด้อยกว่าคนปกติ
หัวใจของการศึกษาเราก็คือก็คือเด็ก เราจะทำยังไงให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้และพึ่งตนเองได้ในสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ เราจะต้องสอนให้เด็กเหมือนว่าสอนให้เด็กตกปลาให้ได้อะเนี่ยเนี่ยคือใครล่ะจะมาสอนเด็กให้ตกปลาที่ได้ให้ได้เนี่ยครูค่ะ ครูมีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเริ่มต้นที่จะพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม หรือทำอะไรในโรงเรียนเนี่ยคุณครูนะคะมีความสำคัญมาก เราจะต้องให้คุณครูเนี่ยมีแรงบันดาลใจ มีแรงจูงใจที่จะช่วยและให้คุณครูเนี่ยทำได้ก่อน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนก่อน และเด็กๆก็จะเรียนแบบ เพราะฉะนั้นในคำว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ได้สอนในเรื่องแปดวิชาอย่างเดียว หรือสอนสาระอย่างเดียวนะคะ โรงเรียนคือสถานศึกษาเนี่ยหรือสถานการเรียนรู้ในทุกเรื่อง ตั้งแต่ในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมนะคะ วัฒนธรรมที่ดี บุคลิกภาพเนี่ยอันเนี้ยคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเด็กจะต้องเรียนรู้จากคุณครูนะคะ คุณครูคือต้นแบบที่ดีให้กับเด็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กคือหัวใจ แต่การที่จะสร้างเด็กให้ดีเนี่ยอยู่ที่คุณครูด้วย แล้วก็ระบบการจัดการในโรงเรียนด้วยค่ะ
แม้ว่าน้องๆจะไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยเสียงแต่น้องๆก็สามารถสัมผัสได้ด้วยใจจากความรักและเมตตาที่ทุกคนในโรงเรียนและศิลปะอาสามอบให้แก่พวกเขาช่วงหน้าเราจะมาดูกันครับว่าผ้าห่มยักษ์ที่ไม่ใช่แค่ผ้าห่มขนาดใหญ่นั้นจะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ
หนูนะคะหนูชอบค่ะจริงๆหนูเริ่มต้นด้วยหนูชอบพื้นสีดำ หนูก็เลยอยาก วาดให้ให้มันมีความแตกต่างระหว่างสีมีความดำแล้วก็สว่างไสว มันเป็นการโดดเด่นของสีค่ะ อันนี้นะคะหนูก็คิดว่าหนูประมาณประมาณ ประมาณวาดเช้าเย็นเช้าเย็นประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ แล้วก็ประมาณเวลาที่หนูมีเวลาว่างนะคะเพราะว่าหนูก็ใช้เวลาเรียนหนังสือด้วยแล้วก็มีเวลาว่างก็มาวาด หนูวาดภาพนี้นะคะหนูก็วาดเรื่องเกี่ยวกับว่าน้ำแล้วก็มีนกนะคะมีนกอยู่อยู่ในน้ำอะค่ะค่ะ แล้วก็หนูก็ชอบดูเกี่ยวกับนกนะคะ จริงๆหนูอะอยากไปดูจริงๆเลยแต่หนูยังไม่เคยได้ไปดูนกที่อยู่ในน้ำเลยหนูคิดว่ามันน่าจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ปลุกยักษ์ในตัวเองก็คือปลุกยักษ์คือปลุกความสามารถของเด็กๆซ่อนที่อยู่ในในในใจเงี้ยซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเขาสามารถทำได้เรา เอาโอกาสหรือเอาทางเลือกให้เขานำช่องทางทางเลือกให้เขาว่าสนใจเรื่องวาดภาพไหมลูกถ้าสนใจเรื่องวาดภาพมาช่องทางนี้มาเรามาปลุกยักษ์คือปลุกความสามารถของเขาให้สาธารณชนได้รับรู้ค่ะว่าเขาก็มีพลังพลังเนี้ยเปรียบเสมือนยักษ์ที่มีความสามารถเผยแพร่ออกไปค่ะจุดเริ่มต้นมาจากเด็กวาดรูปเนี่ยค่ะแล้วทางผู้ใหญ่นะคะ ทางสมาคมผู้ปกครองโรงเรียน Setsatian ครูผู้ปกครองโรงเรียน Setsatian ค่ะเขาเล็งเห็นความสามารถของเด็กว่าสามารถปลุกยักษ์ในตัวเด็กได้ ค่ะปลุกความสามารถของเขาเนี่ยเอาไปให้สาธารณชนได้ดูเราก็เลยคิดว่าเราจะทำผ้าห่มยักษ์คือเป็นประโยชน์ได้ด้วยค่ะสามารถวาดเสร็จแล้วนำไปสร้างอาชีพเมื่อก่อนเราขายรูปค่ะ เมื่อก่อนวาดภาพขายภาพให้เด็กได้มีรายได้ระหว่างเรียนนะคะแต่ตอนนี้เราเราเปลี่ยน เราไม่ได้ขายภาพอย่างเดียวเราเอาภาพนี้ไปทำเป็นผ้าห่มยักษ์ค่ะ แล้วก็มีลายหลายหลายลายเพื่อที่จะให้ ให้ท่านผู้สนใจได้เลือกได้ฝึกหาอาชีพแล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็ฝึกการตลาดด้วยจะทำยังไงให้ ให้สามารถเขาเรียกเพิ่มมูลค่าได้ อย่างผ้าห่มยักษ์อะครูก็ให้คอนเซ็ปต์เขาไปว่าครูอยากได้ผ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ แล้วครูอยากได้แบบว่าสีเหมือนว่าให้คนเห็นแล้วก็สนใจเขาก็พยายามออกแบบมาให้ พอออกแบบเราก็ มาช่วยกันปรับปรุงแก้ไข อันนี้ดีไหมนำเสนอซึ่งกันและกันนะคะครูก็นำเสนออันนี้ดีไหมลูกเขาก็บอกอันนี้ดีไหมครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนมาออกมากลายเป็นผ้าห่มยักษ์ที่ได้จำหน่าย หนูก็อยากจะบอกนะคะ ถ้าสมมุติวาดไม่เก่งไม่เป็นไร ขอให้มีใจอยากเก่งก็พอตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนทำบ่อยๆ เราก็จะเก่งเอง แล้วที่สำคัญต้องอดทนมีความพยายาม เราก็จะมีความพัฒนาดีขึ้น หนูก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ว่าหนูได้รับโอกาสอันนี้นะคะ ที่หนูได้โชว์ผลงานของหนูเนี่ยได้ คนอื่นยอมรับค่ะ แล้วก็หนูก็ได้ดีใจเรื่องได้เงินด้วยนะคะ หนูเก็บค่ะ เก็บเอาไว้เรียนมหาลัยค่ะ
และนี่ก็คือผลงานผ้าห่มยักษ์ของน้องๆที่เราสามารถสัมผัสถึงความเพียรพยายามและมุ่งมั่นของน้องๆจนได้รับคำชื่นชมจากผู้ใหญ่และนำไปแสดงในงานต่างๆครับ
วันนี้จะมีเชิญมาทั้งหมดสี่โรงเรียนสี่โรงเรียนก็จะประกอบไปด้วยโสตทุ่งมหาเมฆ โสตนนท์แล้วก็โสตนครปฐมแล้วก็โรงเรียน Setsatian หัวข้อที่ใช้ในการวาดก็คือความฝันอันยิ่งใหญ่อันนี้ก็เปรียบเหมือนยักษ์ด้วยมั้งคะที่ให้เด็กอ่ะคิดออกมาว่าเขาจะวาดอะไรที่เขาคิดฝันให้แสดงตัวตนของเขาอะค่ะเราก็ต้องดูว่าคนนี้มีความสามารถด้านไหน คนนี้มีความสามารถด้านไหนคนนี้มีความสามารถด้านไหนแล้วเราก็คุณครูทุกคนเนี่ยค่ะพยายามส่ง ส่งเด็กที่มีความสามารถทุกคนเลยค่ะ
อันนี้ที่ครูประทับใจครูถามเขา หนูอยากเป็นอะไรลูกเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักยิงปืนค่ะ ว่าหนูหนูไม่ได้ยินเลยเขาบอกเขาอยากเขาอยากเป็นมากเขาสามารถใช้สายตาความอ่าเหมือนว่าความบกพร่องคือหูใช่ไหมคะแต่สายตาเขายังหลงเหลืออยู่เขาสามารถใช้สายตาแสดงความสามารถได้ เขาบอกเขาบอกครูอย่างนี้เลยนะคะคุณครูก็เลยโอ้ประทับใจในสิ่งที่เขาพูดและสิ่งที่เขาถ่ายทอดออกมาเขาอยากเป็นนักยิงปืนทีมชาติ ค่ะนักยิงปืนนะคะ <laughs> ชอบภาพนี้ค่ะ คุณแม่เป็นไอดอลของครูคือคุณแม่เป็นคุณครูแล้วก็อยู่กับคุณแม่มาตั้งแต่เล็กๆคุณแม่มีความพยายามปรับตัวให้เข้ากับเด็ก แล้วก็คุณแม่ก็ไปสอนเด็กตาบอดนะคะตอนแรกคุณแม่สอนเด็กปกติ แต่พอท่านไปสอนเด็กตาบอดท่านก็พยายามปรับตัวศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนที่ครูมาบรรจุใหม่ๆที่โรงเรียนนี้ตอนแรกครูตื่นเต้นเหมือนกันครูก็บอกแม่หนูจะทำไงแม่บอกหนูไม่ต้องกลัวลูกหนูทำได้ แล้วทุกวันนี้ครูปอยก็ทำได้ ครูรู้สึกว่าคุณครูโชคดี และได้รับโอกาสที่ดี ที่ได้มาอยู่หน้าที่แห่งนี้ค่ะ พอรู้สึกมีความสุขแล้วก็โอ้เราโชคดีมากเลยที่เราได้มีโอกาสมายืนตรงนี้แล้วก็ได้อยู่กับเด็กๆอยู่กับเพื่อนร่วมงานอยู่กับคุณครูทั้งหลายที่มีใจรักเด็กๆเราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวมีความผูกพันซึ่งกันและกันปรารถนาดีต่อกันแล้วก็สามัคคีกันก็คือมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะคอยสอนมีอะไรเด็กมีปัญหามาปรึกษาครูได้ ครูมีปัญหาต้องการกำลังใจไปหาเด็ก <laughs> อยู่ด้วยกันอย่างมีความความสุขค่ะ
ภูมิใจทุกรุ่นนะคะที่เด็กๆจบไปแล้วเขาสามารถเอาศิลปะเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้ในการเรียนระดับสูงขึ้นไป หรือว่าไปประกอบอาชีพได้เนี่ยอันนี้เป็นความภูมิใจแล้วค่ะ
และที่สำคัญคือจินตนาการเนี่ยมันไม่ได้บกพร่องไปด้วย จินตนาการเขาเต็มร้อย สำคัญแต่ว่า เราส่งเสริมเขา พาเขาไปให้ถูกทางเท่านั้นเองแล้วก็หาโอกาสเด็กพวกนี้ก็จะต้องมีโอกาสให้มากเออมันเป็นโอกาสหนึ่งที่เราได้ได้เข้ามาทำตรงนี้ เป็นเรื่องที่ดี
ในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะท่านสอนบอกว่าทุกคนมีดีพอทุกคนมีดีปุ๊บเนี่ยนั่นคือการให้โอกาสทุกคน ตรงนี้เนี่ยคุณครูต้องรู้ว่ายักษ์ในตัวเด็กแต่ละคนอ่ะคืออะไรนะคะแล้วก็ปลุกยักษ์ในตัวในตัวเด็กให้ตื่นขึ้นมาสร้างอัจฉริยภาพของเด็กในเรื่องนั้นขึ้นมาแล้วก็ให้เขาอ่ะมีจุดยืนในสังคมก็คือการให้โอกาสเขานะคะ
ใช่แล้วล่ะครับ โอกาสไม่ใช่แค่คนที่บกพร่องที่ต้องการเท่านั้นนะครับ คนที่มีความพร้อมก็อยากจะได้โอกาสในการทำสิ่งดีๆด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะการให้โอกาสทางการศึกษาที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และพร้อมที่จะปลูกยักษ์ปลูกความสามารถที่อยู่ในตัวเด็กๆ ให้ออกมาฉายแสง และมีที่ยืนในสังคมอย่างภาคภูมิใจ และนี่คือเรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี Do Good Together ครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ